สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่สุธีสวัสดีครับพี่ผู้หญิง พี่สุธีเนาะ
ครับผม
นะครับ พี่
ตุ๊กค่ะ
อะไรนะ
ตุ๊กค่ะ
พี่ตุ๊กนะครับ เรียกพี่ตุ๊กนะครับ พี่ตุ๊กเราอยู่กันที่ไหนครับตอนนี้
อยู่ที่นี่ที่ตำบลบางภาษี
ตำบลบางภาษีอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม
บางเลนอำเภอบางเลนค่ะ ค่ะจังหวัดนครปฐมค่ะ
นครปฐม
นะครับ พี่สุธี ปกติแล้วเป็นคนทำงานที่ไหนครับ
ผมรับงานอยู่ที่ใต้
ที่ภาคใต้
ภาคใต้
อ๋อที่ภาคใต้เป็นส่วนใหญ่
ครับผม
รับเกี่ยวกับ
ครับผม รีโนเวท
รีโนเวท โรงแรม
โรงแรม โรงแรม
ก็พูดง่ายๆก็คือเป็นช่าง
เป็นช่างเหมือนกันครับผมใช่ครับผม
ครับเป็นผู้รับเหมานะครับ เป็นผู้รับเหมาแล้วทำไมถึงได้มาซื้อบ้านกับโชคประยูรครับ
บ้านไม้ต้องไว้ใจช่างประยูรเลย
<laughs>
ไว้ใจเลยจริงๆครับผมถ้าเป็นเรื่องงานไม้นะครับผม
ครับ ครับ
บ้านทรงไทยพวกนี้เพราะว่าผมดูแล้ว
ครับ
สวย
ตามอยู่ด้วยกันแล้ว
ใช่ครับผม
นะครับ และอีกประเด็นหนึ่งก็คือประเด็นที่ว่า
บ้านไม้
งบไม่บานปลายใช่ไหมครับ
ไม่บานครับผม
ทีแรกที่ถ้าสมมุติว่าเรารับเหมาเองสร้างเองจ้างคนงานเองนี่เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ ไปเยอะเลยครับ
ไปเยอะใช่ไหมครับ
ไปเยอะเลยครับผมไปเยอะเพราะว่ามันจะไปเรื่อยไปเรื่อย
อ๋อ ครับ
งานก่อสร้างหรืองานอะไรก็แล้วแต่
ครับ
ไม่มีคำว่าจบหรอกครับผม
ไม่มีคำว่าจบ
ไม่มีคำว่าจบไปเรื่อยครับ
ถึงจะเป็นรับเหมาเองถึงจะทำเองก็บานอยู่ดี
บานอยู่ดีครับบานอยู่ดีครับผม
อ๋อบานอยู่ดี ยิ่งเป็นผู้รับเหมายิ่งทำเยอะนะครับเหมือนผมทำบ้านก็คือบานเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับผม
ถ้าทำเองก็คือยิ่งทำเยอะนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ทีนี้ก็เลยให้ติดต่อที่ผมให้มาทำให้
ติดต่อช่างประยูร
นะครับ
ใช่ครับผม
แล้วเป็นไงบ้างครับ พอได้มาสัมผัสกันแล้ว
ดีครับ
ครับ โอเคไหมครับ
ก็โอเคเลยครับผมตามที่คุยเลย
ครับ ตามที่คุยเลย
ตามที่คุยเลยครับผม
ไม้ดีไหมครับพี่ผู้หญิง
ไม้ดีค่ะ
บ้านสวยไหมครับ
บ้านสวย
บ้านสวยนะครับ ก็อย่างที่พี่สุธีบอกนะครับ ว่าก่อนจะตัดสินใจกับเจ้าไหนทุกที่นะครับ
ใช่
เพราะว่ามันมีหลายเจ้า
ใช่ หลายเจ้า
เราก็ต้องศึกษาก่อนแล้วก็ดูก่อนนะครับ ว่ามีความมาตรฐานไหมนะครับทำออกมาแล้ว
ใช่ครับผมใช่ครับผม
ดูแลงานดีไหมนะครับ แล้วก็ใช้ไม้เนื้อแข็งไหม
ครับผม
นะครับ ถ้า3อย่างนี้ลงตัวกันก็ค่อยทำสัญญา
ใช่ครับผม
นะครับ ที่แนะนำฝากพี่สุธีฝากแนะนำทางเพจนิดนึงนะครับ
ก็ถ้าเกิดว่าจะสร้างบ้านไม้เรือนไทยติดต่อช่างประยูรคือไม่ผิดหวังแน่
ครับ
ผมก็จะแนะนำลูกค้าเหมือนกันเพราะตอนนี้ก็คือมีลูกค้าสนใจ
ครับ ครับ
ว่าบ้านแบบเนี้ยสร้างยังไงผมก็บอกว่าติดต่อมาได้ก็จะคุยกับช่างประยูร
ครับ ครับ
ติดต่อคือทำได้เลย
อ๋อหมายถึง
รับทั่วประเทศอยู่แล้ว
ทางฝ่ายโรงแรมฝ่ายอะไรที่เขาอยากจะทำเรือนไทยโอเค
ใช่ใช่ใช่ครับผมใช่ครับผม
ยินดีเลยครับเนี่ยมีโอกาสได้งานต่อแล้ว
ครับผมครับผม ใช่ครับผมดีเลยครับผม
นะครับ คือถ้าดีเราก็กล้าบอกต่อ
ต้องกล้าบอกต่อก็คือเหมือนกับว่าเราก็ต้องแนะนำต่อไปได้เลย
ต้องกล้าบอกต่อ ครับ
ใช่ครับผม
แล้วทีนี้ ถ้าตามปกติแล้วที่ผม ไม่พูดถึงว่าการดูแลงาน
ครับผม
นะครับ เป็นไงบ้างครับ ทางผมมาดูแลงานให้
ก็คนงานอะไรก็โอเคแล้วช่างประยูรก็มาอยู่นะครับมาอยู่นะดีก็ถือว่าโอเคนะ
ครับ โอ้ ครับ
คือเจ้าของไม่ไปไหนแน่เลยเจ้าของไม่ไปไหนแน่เลยนอนอยู่ทุกวันเลยครับผม <laughs> ครับผมดีครับผมดี
ไม่ไปไหนเลย และ นอนอยู่ทุกวันนะครับ ก็นี่แหละครับคือสิ่งที่ผู้ซื้อบ้านเนาะ
ใช่ใช่
ค่ะ
นะครับ ให้ความไว้วางใจก็คือว่าหนึ่งนะครับ เจ้าของผู้บริษัทเจ้าของโรงงานก็
ใช่ครับผม
มาอยู่ด้วย
มาอยู่ด้วย
มาดูคนงานด้วยนะครับ มานอนด้วย คุยกันอย่างนี้นะครับ มันก็จะออกมาเป็นรูปแบบที่ดีนะครับไปเดี๋ยวเราพาชมบ้านนิดนึง
ครับผมดีครับผมใช่ครับผม ดี ได้ครับผมครับผมครับ
นะครับ หลายคนแล้วนะครับยังอยากจะชมหลังนี้นะครับยังไม่ได้โอกาสได้รีวิวละแล้ววันนี้มีโอกาสแล้วนะครับ
ครับผม
ตอนนี้ก็จะเหลืองานพวกเก็บรายละเอียดพวกพื้นเนาะ
งานเก็บงาน ครับผมใช่ครับผม
นะครับกับ ห้องน้ำนะครับ โอเค หลังนี้นะครับก็จะเป็นบ้าน3ห้องนอนเนาะพี่สุธีเนาะ
ใช่ครับ 3 ห้องนอน
3 ห้องนอน 1ห้องพระ
1 ห้องพระ
นะครับ แล้วก็จะมี3ห้องน้ำเลย
3ห้องน้ำด้านหลัง
นะครับทำไมเลือก3ห้องน้ำเลยครับ
3คน
3คน
ใช่คนละห้องเลยครับ
คนละห้องเลย
ห้องน้ำสำคัญมากเลยครับ
เออ
ตื่นเช้าขึ้นมานี่ไม่ทันจริงๆครับต้องคนละห้องเลยครับ
ต้องคนละห้องเลย
ใช่ครับผม <laughs> ต้องคนละ
<laughs> ก็เลยเลือกคนละห้องเลยคนละหลังเลยโอเค
ใช่ครับผมคนละห้องเลยครับผมห้องน้ำ
โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นห้องโถงเนาะนะครับก็จะเป็นห้องโถง5
ใช่ครับผมห้องโถง
คูณ 5 เมตรนะครับก็กว้างก็พอจะวางโซฟาทีวีได้นะครับ
ครับผมครับผม ครับผม โอ้สบายเลยครับ
ไว้นั่งได้ ตัวนี้ก็ติดไฟระบบ3สีให้นะครับ
ได้ครับ ครับผม
เวลาเปลี่ยนไฟระบบ3สีก็ จะเป็นลักษณะการปิดเปิด
ครับผม
เห็นไหมครับมันจะมีสี3สี
ครับผมครับผม
เป็นสีฟอร์มสีอะไร3สี
ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็ช่างกระเบื้องก็ยังติดกระเบื้องไม่เสร็จ
ครับผม
แต่เป็นห้องน้ำก็คือ5คูณ2เลย
ครับผมครับผม
นะครับ 5คูณ2 เมตร
5 คูณ 2 เมตร
แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่ง2ห้องนอน นะครับห้องนอนก็3คูณ3เมตร60ทั้ง2ห้องเลย
ครับผม
แล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวอีก
ใช่ครับผมใช่ครับผม
นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งห้อง3คูณ5เมตรนะครับ ก็จะเป็นอีกฝั่งห้องนอนหนึ่ง ตัวนี้เรามาดูกัน อันนี้ก็ โอเคนะครับเนาะนะครับ
ห้อง ใช่ครับ
สีนี้ก็ ลูกสาวเป็นคนเลือกใช่ไหมพี่ผู้หญิง
ลูกสาวเป็นคนเลือกชอบสีขาว
เขาชอบสีขาว
สีขาว
เขาชอบสีขาวนะครับ ก็จะมีห้องน้ำในตัว ตัวนี้ก็ติดกระเบื้องเสร็จเรียบร้อยนะครับเหลือยาแนวแล้วก็สุขภัณฑ์
ครับผม เลือกตัว ครับผม
นะครับ ก็เหลืองานไม่เยอะนะครับ โอเค ก็ ฝากนะครับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่คิดอยากจะได้บ้านเนาะพี่สุธีเนาะนะครับ
ใช่ครับผม
โทรมาคุยก่อนก็ได้มาปรึกษาก่อนนะครับ ว่าต้องการราคาไหนแบบไหนนะครับ โชคประยูรบ้านไม้เรือนไทยโทร 086 465 7080 นะครับ หรือใครอยากจะมาชมบ้านพี่สุธี
เข้ามาได้เลยครับ
ให้ชมไหมครับ
ได้เลยครับผมได้เลยยิน
โอเคยินดีฝากเบอร์โทรนิดนึงครับพี่
084 ค่ะ
084 768 7294 เราปักหมุดมาที่ไหนครับ
768 4294 ค่ะ บ้านสวนอาจารย์ธานีเลยค่ะ
บ้านของอาจารย์พานีบ้านสวนอาจารย์พานี
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ส่วนมากก็จะรู้จักนะครับว่าเป็นบ้านสวนของอาจารย์พานี
ใช่ครับผมใช่
นะครับก็อบต.บางภาษีนะครับ
บ้านอบตคลองขุนศรี
อคลองขุนศรี
ห้องคุณสี
นะครับ มันจะใกล้กว่า
เลยมา ใช่ค่ะ
ใกล้กว่าใช่ครับ
อบต.
ห้องคุณสี
คลองขุนศรีนะครับ
ครับผม
แล้วก็เลยมาก็จะเป็นบ้านสวนอาจารย์
มาเลยครับผม
พานี นะครับ เบอร์โทรก็ตามที่พี่ผู้หญิงให้นะครับ ก็ ติดตามโชคประยูรบ้านไม้เรือนไทยฝากขอบคุณทุกคนนะครับ
คร
ขอับคุณครับ
บผมครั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 บ
ขอบคุณครับ